ก็ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชม วันนี้ ออกมาดูสวน ฝนแรงครับตั้งหลายเที่ยวแล้ว เมื่อวานนี้น้ำท่วมหน้าตลาด มาดูต้นพุทราครับ ล้มระเนระนาดเลย ทั้งลมทั้งฝน คง เก็บลูกมันเสร็จก็ จะตัดกิ่ง ตัดกิ่งให้มันขึ้นใหม่ กำลังลูกดกเลย ทั้งดอกทั้งลูกเพียบเลยครับเนี่ย ทั้งดอกทั้งลูกเพียบเลยพุทราสามรส มีแต่ดอก ทั้งนั้นเลยทั้งลูกทั้งดอกเลยครับ ล้มแต่ไม่ตายหรอกครับเพราะว่าล้ม เดี๋ยวเก็บลูกเสร็จก็จะตัด แต่ง ปีนี้น้ำเยอะจริงๆครับที่โคคาน ส่วนสตอไม่เป็นไรไม่ล้ม เพราะว่า ไม่ได้เป็นพุ่มใหญ่เหมือนพุทรา น้ำยังออกไม่หมดเลย ล้มเป็นแถบเลยครับเนี่ย ดูล้มเป็นแถบเลย ดูลูกมัน ลูกดกซะด้วยปีนี้ เดี๋ยวเก็บลูกเสร็จก็จะ แต่งกิ่ง นี่ก็ลูกดกครับ พุทรามะขามเทศ ล้มครับ แต่น้อยหนาไม่เป็นไร น้อยหนาทำร่องเอาไว้ ก็เลยไม่ ไม่เป็นไร